เปิดคลิปผ่าผ่าเลย คือได้เส้นเลือดอ่ะ
เหรอแล้วเราจะผ่า
เออ
ผ่าเชิญ มันก็จะเจอเอ่อ
เพื่อนแป๊บนึงเพื่อน ก็
มีตอน
เอาตั้งแต่เรื่องนะ
ขีด
ใช่ไหม เวลาเขาว่า
มาจากห้องน้ำชาย อันนี้ใส่ข้างติดอยู่นู่นโอเคงั้นอยู่นู่น
เวลาเขาว่าอันนี้ ใช่ใช่ใช่
ใช่ที่สันนิษฐานอะไรฉันจะช่วยเอง
อาจารย์
ใครมี
อันนี้อะไรอ่ะ
อะไรหลอดเลือดหลอดอาหารหลอดอาหารหลอดอาหาร
ให้ผมก่อน
อันนี้หลอดลมอันนี้
อันนี้อันนี้เวลาเขาว่า
ก็ปาดเขาให้ปาดอะไรก่อน
เวลาเขาว่า
ก็ปาดให้กูปาด
ตัดยังไง
เฉียง
ไม่เคยดูเลย
ปาดลายเฉียง
ดูดูตามนี้เลย ใส่อันไหนมาแน่เลย มึงว่าอันนี้นะถูกตรงนี้แหละ หาเลยเพื่อนสู้
อันนี้เหรอ
กูไม่รู้อ่ะคิดว่าน่าจะ
ใช่ ใช่ใช่
ใช่ใช่ไหม
ใช่
รอให้ขีดตามรอยอ่ะ มึงมึงมึงไม่ใช่ไม่ใช่ มึงดู มันต้องอยู่ทางนี้ปะ ใช่ไหมเพราะว่ามึงดูดิไอ้ ไอ้รอยนี้มันต้องอยู่ฝั่งนี้น่าจะ ตรงไหนวะ
มุมไหนวะ
ถ้าตามนี้คือมัน อยู่ตรงข้ามกันตรงนี้
เออก็นำมา
ดูนี่เลย
เออรู้นี่แหละตัดเลย
ใช่แล้วนี่ถูกเพื่อนถูกแล้ว
ตัดเลยเอาเลย
จับอย่างนี้แล้วก็กรีดตรงนี้เลยเหรอ
ขีดตามแนวมันอะขีดตามแนว
เขาบอกว่าให้ใช้กรรไกรตัดไหมเอากรรไกรตัดก็ได้
อย่างนี้เหรอ
ถ้ามันใช้มีดปาดได้ก็ใช้กันได้แต่ขีดตาม
ใช้กรรไกรก่อน
ตรงนี้เหรอเอลิสา
มันดูตามเขาก็ได้
โอ๊ยกลัวแหละ
โอ้โหไม่ต้องซีเรียสถามเซฟดูเนี่ยลองผิดลองถูกกันหมดเลยเนี่ย
ไม่
นี่นี่นี่ใช่ใช่
ไม่ผิดก็ไม่เป็นไร
ผ่าตัด
ถูกไหมตรงนี้เหรอ
อืม
ตรงนั้นเลยเพื่อน
ไปเลยนะ ตามเส้นอันนี้ใช่ไหม
อืม
แต่ว่า ใช่ใช่ใช่
เขียนอะไรบ้าง
ต้องผ่า
เลิศ
ตั้งแต่อันนี้ก่อน เออสวย
เอาลงอีก มันต้องเห็นอ่ะมันต้องแบบแกต้องผ่าเข้าไปจนกว่าแกจะเจอช่องว่างของหัวใจอ่ะ
คือใจไม่ว่างอ่ะ
มันจะมีช่องเนี่ยมีด มีดกรีดลงไปตรง นี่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 ใช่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 ถูกต้อง
นี่นี่นี่เจอแล้วสวย
เลิศนี่นะโอ๊ย ศัลยกรรมแพทย์ระดับหนึ่ง
ไป
เลิศ
สวยมึง
ตรงนี้ต้องตัดไหมอ่ะ
ตัดเข้าไป
เดี๋ยวหาลิ้นก่อนหาลิ้นก่อน
มึงกูตัดไม่ขาด
เฮ็ดดีก็ปอดอีกทำไมไม่มาตั้งนาน
อ๋อรถยางมวยก็ใส่สูงสิเนมาอยู่เหรอ
กูกูตัดไม่ขาดมึงกี่เลย
กี่เลย
ทางไกลอยู่เขียน ได้ไหม มันมันเข้าอยู่เข้าอยู่ เข้าอยู่
มีเส้นเลือดด้วยเหรอ
อย่าเพิ่งไปแล้วเดี๋ยวกูจะตอบไป สวย สวยมากกูบอกเลย
เส้น
แล้วเราก็
มีเส้นเลือด
อันนี้เอาไหม ลิ้นไตคัดเบียดลิ้นไต
กูเปิด กูเปิดต่อเลยนะ
นี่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 
ลิ้นหัวไม่เห็นลิ้นหัวใจปะ
มันจะเป็นสามแฉกไงเขาบอกไม่ใช่หรอนี่ไงป้านี่หนึ่งสองสาม
ใช่เหรอ ต่อเลย
แปะก่อนมันอยู่มันลิ้นอะไร มัน teacher นี่คือลิ้นหัวใจ อ๋อนี่กัน
เอาหลอดมาทำไมวะมาเป่าเหรอ
เปิดได้สวย ได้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 
นี่ลิ้นหัวใจอันนี้ห้องไหน
เอ่อล่างขวา
ล่างห้องไหนฝั่งขวาหรือฝั่งซ้าย
เอ่อได้ฝั่งฝั่งไหนไหมฝั่งขวาดิ
เข้าขวาก่อนใช่ไหม หัวใจเข้าฝั่งขวามันหัวใจอะไรวะ กู
มันผ่าลงช่องเวนาคาว่าเวนาคาว่ามันลงไหนอะ
กูผ่า กูผ่า กูผ่าผ่าอยู่ตรงนี้เราจะห้องล่างซ้าย
ตรงนี้ลงไปไหนล่ะ ลงไปอีกไหมอ่ะ
อันนี้คือลิ้นด้านหัวใจ แล้วเราจะปัก
ไหนไหนตรงไหนคือลิ้นนั่น
เวนาคาว่ามันลง
อ๋อ
มันต่อ
ต้องผ่าคือผ่าแบบไปเลยผ่าแบบออก จะตัดเส้นเลือด
เวนาคาว่า
เส้นเลือดอยู่ตรงไหน
นี่มันเป็น
ข้างขวา
เหมือนจะมีเส้นอยู่นี่
แล้วอันนี้มันลง ล่างขวา
ล่างขวาใช่ไหม
ล่างขวา ไม่กลัวกูจำผิดนะ
ไปอีกไหม ไปอีกไหม
ไม่เป็นไรมันแค่นี้แหละว่ามันจะยาวไปอ่ะ
อ่ะ
มึงใช้เข็มตัด
โอ้ยมันเปลี่ยนมาแล้ว มันต้องให้คนที่มือไม่เปื้อนอ่ะปัก
เส้นไปหน่อย
ได้เลย
อ่ะบนขวาก่อนปักบนขวาก่อน คือล่างซ้ายล่างข้างล่างขวาน่าจะได้เข็มไหน
ไหนบนขวา นี่บอก
โจเซฟเขียนล่างซ้าย
เขียนล่างซ้ายหน่อย
ห้อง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 ล่างขวาก็สิ
ต้องเขียนอยู่นะ
นี่ไงมันเปื้อนแล้วนี่ อ๋อเหรอโอ้ล่างซ้ายล่างซ้ายขอโทษ อ่ะข้างล่าง
ตรงนี้เหรอ
ใช่ข้างล่าง
เข็มอยู่ไหนวะ
มันเป็นงี้ไหมมึงแบว
ไหน
ประมาณนี้
นี่ทำไมเย็นจัง
ใช่ทางน้ำแข็งเลย
ลิ้นลิ้นลิ้นไตคัสปิด ใช่ไหมลิ้นไตคัสปิดอยู่ห้องไหนตอนนี้ ลิ้นไตคัสปิดอยู่ห้องไหน
ขวาไม่ใช่เหรอเรา
ไตคาร์บิดเหรอ
เราคนที่ไหนเกิดเมื่อกี้อ่ะ โทรศัพท์มึงดับเหรอ
เน็ต
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
ในใจนะ
ไหนอันนี้อ่ะคาปิดเหรอไปคัสปิดอ่ะถ้าไตคือไตขวาหรือซ้าย
ขวา
โอเค
ข้างขวา
เอาเอิญเชิญ เลิศไปเหลืออีกอันเดียวเสร็จแล้ว อีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่ง
ตรงไหนอ่ะ
ถ่ายรูปก่อน
ซ้ายไง
ถ่ายรูปตรงนี้ก่อนถ่าย
ถ่ายยังถ่ายรูปยังถ่ายรูปยัง
ซ้ายลงสิ
โทรศัพท์อยู่ไหน
อันนี้ได้ยัง
ยังเอาไว้ก่อน
นี่ซ้ายปะ
อืม
เออเหมือนเดิม
ไล่ไปถึงทางซ้ายเลยก็ได้
เอาเนี่ยออกไหมนี่ ออก เลิศเลิศส่งมาด้วยนะ
เฮ้ยมึงมัน
ตรงไหนอ่ะ
อะไร ซ้ายหรือขวา
ซ้าย
ซ้ายน่าจะนี่นี่
เราต้องเสียบข้ออีกรอบหนึ่งไหม
เสียบมาลองเสียบดู
เย็บเลยครับ ต้องเย็บหลอดโดนแน่ไปเลย
นี่นี่กูนะตรงนี้น่าจะซ้ายนี่นี่นี่กูเนี่ยแล้วนี่ซ้ายนี่ซ้าย
ตรงนี้เหรอ
มันให้แทงหัวใจห้องไหนก่อน
เออริมเลือด
ไม่เฮ้ย
เนี่ย เราถ่ายรูปไหน
จะเอาไปลงยูทูบกับไฟ
ไอ้ที่สารเราไปหาเสื้อกาวมาใส่แล้ว หมดยังเนี่ย ยัง เหลือฝั่งซ้ายอ่ะ
เอาเงินดูผ้าอย่าง
ได้เสื้อกาวจัง
หัวใจหมู อีดอกก็มันขายหมู เมื่อไหร่เมื่อไหร่มาขอ อย่างวะ ปอดหมูหัวใจหมู อะไรไหม
พอแล้ว
แล้วคนได้กินยังเพื่อน
ตรงไหนอ่ะ
ล่างซ้ายเออนั่นแหละ
แนวนี้นะ
เออ
มีกี่คน
อาจารย์แล้วถ้าทำเสร็จแล้ว
เซฟถ่ายรูปให้หน่อย
ก็
เอาไปต้มกินเหรอ
เดี๋ยวจะเอาให้มากิน
ถ่ายแบบรูปร่วม
โอเค
กลุ่มในเอสดีๆกับเสียดายไปหรอกครับ
ไม่อยากใส่รวมไอ้สัตว์
ไม่จะเอาเสื้อกาวไหมเดี๋ยวไปเอา
เดี๋ยว
เออเสื้อกาวไหม เราจะเสื้อกาวไม่ใส่พอร์ต
จะเอาเสื้อกาวไหม
<laughs>
ใช่เหรอว่าเอดิสันทำไมไม่เห็นโอ๊ยนี่ไง นี่เหรอตรงนี้เหรอห้องนี้เหรอเพราะว่าผิดปะ
ว่าผิด
มีไหม
เนี่ยมันต้อง
นะกูว่านะ
เออเออ
ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย
อันนี้คือขวา
ซ้ายอยู่ตรงไหนวะ
อันนี้ก็ต้องซ้ายสิใช่ไหมอันนี้คือขวาใช่ไหม นี่คือขวานี่คือขวาเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องซ้ายอันนี้ก็ต้องผ่าตรงนี้
ตรงนี้
โอ้ยเพื่อน
เอาเพื่อน
ใช่ไหม
เลือกเลยอยากได้อะไร
ผ่าไปก่อนครับ
โอ้ยจริงด้วยจริงด้วยจริงด้วย
นี่จริงด้วย เลิศเลิศ นี่นี่
โอ้ยสวยมากตรงเนี้ย
นี่เล่เล่เล่มาปักปักปักอันนี้สวยมาก
สวยมากตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้จริงด้วย
ต้องเขียนว่าอะไรไหมเขียนแล้วเขียนหมดแล้ว เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวถ่ายรูปโชว์
ว่าปอดเราดูกลายเป็นอย่างอื่นไปแล้วมั้ง
เหมือนกูอะไรมาขึงอะ ยี่สิบหกนาทีแล้ว ก็ต่อไปเรียนอะไรอ่ะ อ่ะหัวใจห้องบนซ้าย
เวียดนาม
อยู่ที่ไหน
บนซ้าย
มีใครลาบ้าง
ปักเลย อืมเอาปักปิดปักเข้าไปนี่เส้นเส้น
ปัดใส่เส้นเลยเหรอ
ใช่ ไม่ต้องให้เอาไว้ข้างๆก็ให้เขาเห็น เสร็จแล้ว โอ้ย จบ
เอาใส่เสื้อขาวเนี่ย
เอาสกาวมาใส่หน่อย เดี๋ยวนะพูดนะ ถ่ายไว้ไอไอไอฝั่งขวาก็ถ่ายแล้วใช่ไหม ยัง เดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวให้คลิปวิดีโอเห็นก่อน โอ้ นี่สั่นแกสั่นนะฉันสั่นฉันเข้าใจนะคะอาจารย์นะคะอาจารย์เห็นไหม อาจารย์เห็นไหมโอ้ยมันขาดหมดแล้วหยุดด้วยหมดแล้วอันนี้ได้ถ่ายไว้ไหมอันนี้ได้ถ่ายไว้ไหม
ไม่ได้ถ่ายยังไม่ได้ถ่าย
เอาอ้าว
ซ้ายยังไม่ได้ถ่ายเลย
ขวาถ่ายยัง
ขวาถ่ายแล้วแต่ซ้ายยังไม่ถ่าย
โอเค ค่อยไปใส่ในนั้นนะ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว มืออันนี้มันหลุดรุ่ยหมดแล้วอ่ะ
อืม ซ้ายเหรอ
มือพังหมดเลย
ก็เปียกเนาะ
ไม่เป็นไรเราทำสำเร็จแล้วเราเข้าไปโสเอาเนาะจะถ่ายมาค่ะ
มามามา
ใส่เสื้อมาหน่อยก็ไม่ถอด เอ้ยใส่เสื้อ
มึงพวกเราไปแล้วอ่ะ อะไร
เออมาวางทิ้งไว้
โอ้ my god มาค่ะ อนาคตอาจารย์
อาจารย์ไง รอให้เขาผ่านะ
อันนี้กล้องฟิล์มเหรอ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ถ้าเราได้ไหม
มันมีแต่แค่สี ใช่ใช่ถ้าเปลี่ยนเป็นกล้องอื่น อาจจะไม่ยกขึ้นเหรอ
ยกเลยมันมันมันไหลมันไหล
กลัวมันกลัวมันหลุดอ่ะเอาแค่
หัวใจไหลหัวใจไหลอย่าเพิ่ง มันจะอยู่ว่าปิติ
แค่นี้ก็ได้
ครับ อันนี้
อย่าเพิ่งให้เขาด้วย มาดิอย่าเพิ่งนะ
โอเค
น้องพี่สันก็มาอยู่กลางในเกิดกัน ผมมือไหนอ่ะ
กูก็ไม่อยากจับ เอานี้ stop ไปหน่อย
ไม่เป็นไรเอาไว้เลยเอาไว้อย่างนั้นแหละ